ใครกำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเค ตอนนี้อยู่เกมแนวญี่ปุ่นนะครับ เกมแบบเกม drift แบบแนวเกี่ยวโตเกียว drift แบบญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เกมชื่อว่า Kanjozoku นะครับผม เกมนี้โปรเงินโปรเพชรนะครับ บอกเลยว่าภาพสวยมากนะเกมนี้ ใครอยากไม่เคยเล่นนะก็ลองแนะนำให้เล่นนะครับอันนี้ผมปรับภาพเป็นสุดหมดแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม โอเคเราลองไปเล่นกันดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ tuning ตรงนี้ก่อนนะครับ tuning ก็จะมี body engine ล้อนะครับยางนะครับ ก็มีพวกช่วงล่างนะ ผมจะไม่แต่งให้ดูแล้วกันนะเพราะผมแต่งไปหลายคลิปแล้ว รถก็มีแบบรถดังๆเยอะนะ เดี๋ยวให้ดู by car ตรงนี้นะครับ เนี่ยมี 28 คันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ผมไม่อยากแต่งรถให้ดูนะครับวันนี้ขี้เกียจ พอดีเล่นมันก็แต่งรถทุกคันอ่ะเนี่ยมี GTR Supra X7 มีหมดนะครับ Evo Turbo 911 เนี่ย เดี๋ยวเอา 91 ไปเลยแล้วกันนะครับไป แต่ก็อยากอัปเกรดแล้วเนี่ย แต่ว่าเอามาเล่นก่อนนะครับ มี character ด้วยคือตัวละครของเรานะ จะเป็นสาวญี่ปุ่นนะครับ เนี่ยเอาตัวนี้แล้วกันนะ เซ็กซี่ดีนะครับผม โอเค ผมจะไม่แต่งแล้วกันนะ ผมจะเล่นอย่างนี้แหละ มี paint นะ paint ก็สามารถ นี่เป็นสีนะ สีแต่มันเลือกเฉดไม่ได้นะ มันต้องแบบกดเอาทีละอันนะครับ ก็สวยนะ ก็สีแล้วกันนะ โอเค ไปเราไปเล่นกันดูให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงเกมนี้แบบเร็วๆมันจะเป็นเกมแบบผ่านด่านไปเรื่อยนะครับ กดเล่นไป มา เนี่ยภาพในเกม โอ้ cutscene โคตรเท่อะ ไปภาพไปหน่อยถึงจะไม่ใช่รถเราก็เถอะ นี่ ไป โอ้ยเขาแรงจังวะ อุ้ยทำไมรถนี้มันแรงจังอะอันนี้ไม่อัพเลยเนี่ย ออกตัวโคตรแรง เชี่ยใช่หรอ ที่มันออกตัวแรงมากเลยอันเนี้ย หรือว่ามันเบาแล้วมันเล็กครับก็ จะแรงเพราะมันคันเล็กอะนะ เฮ้ยภาพสวยมาก เอ้าสวยแล้วเหรอ โคตรไวนะครับ โอเคก็เข้าประมาณในเกมนี้นะผม สายการเล่นเนาะวันนี้มันเป็นด่านแรกๆไง คืออาจจะไม่มีอะไรมากนะ มันอาจจะเป็นอยู่ในช่วงสอนเล่นนะครับ ใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็เล่นไปเรื่อย เดี๋ยวมันจะมีโหมด ที่ค่อนข้างยากขึ้นไปเรื่อย มันมีภาค2นะเกมนี้เดี๋ยวผมเอามาเล่นให้ดูนะภาค2แต่ไม่รู้ว่ามี mod หรือเปล่านะ โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้วขออยากจูนเลย เชี่ยนี่เป็นการแต่งนะครับ เราจะแต่งแบบ ขั้นเวลาไปเรื่อยนะครับ เพราะว่าคลิปมันจะสั้นเกินนะ ถ้าเราไม่แต่งเนี่ย ซึ่งผมก็ไม่อยากแต่งหรอกครับ บางอันมันก็ใส่ไม่ได้เนี่ย มันมีบางคันมันของแต่งน้อยนะ ก็ต้องเข้าใจนะ เพราะว่ารถบางคันมันก็จำกัดไว้นะครับ แต่ใส่นี่ไม่สวยเลยวะ ใส่มาทำไมวะเนี่ย ใส่มาเพื่ออะไร ไม่สวยเลย เฮ้ยอันนี้สวยว่ะ มันคลาสสิกดีนะ Headlight ไฟหน้า นีออนนี่ไฟคาดได้แต่บอกลองนะเอาสีเนี่ย โอเคอันนี้โดนเหล็กนี่คืออะไรโอ้เหล็กโครงหลักข้างในนะครับก็สวยดี นะครับ engine นะครับเนี่ยอัปเกรดได้นะครับ จัดไป พยายามทุกอย่างแบบสุดๆไปเลยนะครับเอาแบบแรงสุดอะไรเงี้ย ทำไมไม่มีเสียงเพลงวะผมปิดเสียงเพลงไปแล้วนะ ไม่เป็นไรหรอก โอเคอัดไป อัดไปครับผมโอเค engine โอ้นี่มันซื้อเครื่องด้วยเหรอ ใส่ไปไม่รู้คืออะไรก็ใส่ไปก่อนครับ อันนี้สวยดี ช่วงล่างโอเคไปเราไปขับเล่นกันดูว่าจะแรงขึ้นกว่าเมื่อกี้หรือเปล่านะครับ ไปมันเป็นด่านแรกๆอยู่นะอาจจะง่าย ดูซิว่าจะแรงไหมออกตัวเท่าไหร่นะครับดูซิว่าจะพุ่งแบบ พุ่งพรวดไป ไฟภาพหน่อยนะครับ โอ้ยนี่หมดอะไรเนี่ยอันนี้ไม่ใช่หมดแข่งแล้วเนี่ยหมดนั้นเป็นมันน่าจะเป็นบทดิบนะฮะเฮ้ยโอ้โห ชิโคตรแรง โอ้โหดูมันดิฟแล้วแบบไฟแบบควันมันเป็นสีเลยนะเขาเท่เลยนะควันมันจะสุ่มไปเรื่อยนะสีมันจะไม่ตายตัวนะครับไหม โอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเกมนี้ใครอยากเล่นก็ลิงก์ข้างล่างเหมือนเดิมนะคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย